ลุงตู่เป็นแฟนรี่น้อยนึกว่าโทรศัพท์พ่อบินเท่านั้น เอาโทรศัพท์พ่อบินเหรอ
มีอะไรอยู่ข้างนอกครับ ขึ้นไปดูอีหยังกันว่าแมนมันมามันบ่แมน
หายไป มันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
พี่การ์ตูนปากดาเป็นพี่การ์ตูนปากดาเป็นแตงโม
อืม เกือบจะ เกสร
เห็นแต่รถลุงเปียก
กอเอเกสอรสอนเพราะว่าลุงเปียกไปซื้ออาหารอยู่เหรอ
ลุงเปียกไปดูหมาหมาคลอดลูก
หาข้อลูกจริงเหรอ
หมาลาบราดอร์ไอ้ที่มันตัวใหญ่ๆนะ
ตัวใหญ่ๆตัวนี้อย่างวะว่ามันมีตัวบินอ่ะ มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้บิน
ข้างนอกมีอะไรน่าดู
ข้างนอกมีแมลงสาบหน้าดูบินไปบินมา
โหดูอะไรไม่ดูนะดูแมงสาบไม่ต้องไปข้างนอกก็ได้ เอ้ยการ์ตูนบ้างนะปอม
แต่คือลงมามันจะตกลูก
จะตกลงไปพังหน้าลุงเปียกแล้วเนี่ย
จะหารูเพิ่มแล้วไง
จุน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 
เลย